ขั้นตอนการติดตั้งผนัง wallterior มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. การติดตั้งโครงหลังแผ่น ซึ่งตัวโครงหลังแผ่นนั้นเราทำสำเร็จจากโรงงาน โดยปกติเราติดตั้งโครงหลังแผ่นเข้ากับผนังปูนเดิม ซึ่งจะห่างกันทุกๆระยะ 80-90 เซนติเมตร หลังจากที่เราติดตั้งโครงหลังแผ่นแล้ว ขั้นตอนที่ 2 คือการนำแผ่นขึ้นไปติดกับโครงหลังแผ่นที่เราทำการติดตั้งไว้แล้ว โดยปกติชิ้นงานเราจะทำการติดตั้งโครงหลังแผ่นอีกชิ้นหนึ่งเข้ากับหลังแผ่นของ wallterior เพราะทำให้ง่ายสำหรับการยกขึ้นไปติดโดยระบบแขวน เราสามารถทำการติดกาว หรือการยิงตะปูลมเข้ากับบริเวณรอยต่อของแผ่น ซึ่งจะเป็นบริเวณที่ถูกออกแบบมาให้สำหรับยึดตะปูเข้ากับตัวแผ่น ขั้นตอนที่ 3 เราจะทำการนำคิ้ว ซึ่งเราออกแบบคิ้วไว้ 2 ส่วน คือคิ้วด้านข้าง และคิ้วด้านบน การติดตั้งคิ้วเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะทำให้งานออกมาเรียบร้อย เพราะคิ้วถูกออกแบบมาเพื่อปิดจบงานด้านข้างและด้านบน หลังจากเราติดตั้งและทำตามทั้ง 3 ขั้นตอนแล้ว งานผนัง wallterior ก็เสร็จสมบูรณ์ตามแบบที่ได้วางไว้